ชาวบ้านตำบลเขาแล้งนะคะ ได้จัดงานประเพณีลาวเวียงสัมพันธ์ เพื่อสืบสานประเพณี อนุรักษ์สิ่งที่ดีงามไว้ เพื่อให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ชื่นชมค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ นายณรงค์ครองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานลาวเวียงสัมพันธ์ครั้งที่ 3 เพื่อเป็นการสืบสานประเพณี อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามเอาไว้ ให้ลูกหลานได้ชื่นชม ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ซึ่งถือได้ว่าเป็นวันปีใหม่ไทยค่ะ เป็นการกราบไหว้ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีสสมานิต นพอมรบดีนะคะ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.เดินทางมาร่วมงานในโอกาสนี้ด้วยค่ะสำหรับชาวลาวเวียงหรือกลุ่มลาวตี้ในจังหวัดราชบุรี เป็นชนชาติลาวที่ถูกกวาดต้อนมาจากเวียงจันทร์สาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาว ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีประมาณ 200 ปีที่ผ่านมานะคะที่เรียกกันว่าลาวตี้ เนื่องจากกลุ่มคนเหล่านี้มักจะพูดลงท้ายกันว่าตี้ จากการเล่าต่อกันมาชาวเวียงจันทร์ถูกกวาดต้อนกันมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการเลิกทาสบรรดาเฉลยลาวทั้งหมด มีอิสระก็ได้ตั้งถิ่นฐานทำมาหากินในสถานที่ต่างๆในจังหวัดราชบุรี ส่วนหนึ่งไปยังทิศตะวันตกจากบริเวณเขาแร้งไปในพื้นที่อำเภอจอมบึง หมู่บ้านนาสมอ บ้านสูงเนิน บ้านทำเนียบ บ้านเก่าและบ้านวังมะเดื่อเป็นต้น จากทางทิศตะวันออกจากวัดพญาไม้ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในตำบลนางแก้ว ตำบลบ้านค้อง ตำบลบ้านเลือก ตำบลบ้านสิงห์ เขตพื้นที่อำเภอโพธาราม และพื้นที่อำเภอบ้านโป่งอีกจำนวนมากนะคะสำหรับประเพณีที่น่าสนใจและเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม คือเรื่องของความรักความสามัคคีในชุมชน และหมู่คณะ พร้อมทั้งมีความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษอย่างมั่นคงอีกด้วยค่ะ
สวยกับบอกผู้ร้าย สมพรปากเด้อ ฟังพ่อแม่พ่อแม่สอนอย่างดีขับโรงเรียนก็ต้องเสื่อ พ่อแม่ให้ตำรวจผู้ตามชื่อเสียงให้จังหวัด พ่อแม่ขอให้เด็กๆทุกคนเชื่อฟังเพิ่น เชื่อฟังเพิ่นเด้อ โอ้ใส่ดีบ่ล่ะ เชิญเลยเชิญเลย ของเฮาเชิญมือกันหมู่หกเด้อไทยแย่ผมเป็นบัวเด้อเป็นยาว่าสังสารเด้อมาสังสารกันเอาปอนเล่า